สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอคำสั่งอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็คือคำสั่ง HEX นะครับ HEX HEX นะครับคำสั่ง HEX ก็คือ ASCII to hexadecimal conversion นะครับ คือคำสั่งแปลง ASCII code ไปเป็น hexadecimal code นั่นเองนะครับคำสั่งนี้นะครับ in instruction เขาบอกว่าเขาจะ convert นะครับ ASCII code into hexadecimal code ประมาณนี้ก็คือแปลง ASCII code ให้เป็นอะไรครับ ให้เป็น hexadecimal code นั่นเอง พูดง่ายๆคือแปลงโค้ดที่เป็นอักขระหรืออักขระหรือตัวอักษรเนี่ยให้เป็นเลขฐาน 16 นั่นเองนะครับ เป็นรหัสโค้ดฐาน 16 โค้ดนะครับตัวชุดคำสั่งมันจะเป็น 16 บิตนะครับ instruction ส่วน 32 บิต instruction จะไม่มีนะครับ แล้วก็โปรแกรม step จะใช้ 7 step นะครับ mnemonic ก็คือ HEX แล้วก็ HEXP นะครับ คือ hex pulse นั่นเองนะครับตัว FX series ที่สามารถใช้ได้ก็คือ 3S 3G 3GC 3U 3UC นะครับ ตามเวอร์ชั่นที่ปรากฏตามนี้นะครับ รูปแบบคำสั่งก็จะมี command input สั่งการเข้ามานะครับ แล้วก็ hex นะครับ ก็จะแปลง s นะครับ s ก็คือต้นทางนะครับ ไปเก็บไว้ที่ปลายทาง แล้วก็ n ก็คือจำนวนที่ต้นทางต้องการแปลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ พูดง่ายๆก็คือ s เนี่ย s ก็คืออะไรครับ ก็คือจะตัว head device number storing ที่เก็บโค้ดที่เป็น ASCII code นะครับ พร้อมที่จะ convert นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น ASCII code นะ ASCII นะครับ เป็น ASCII code นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะบอกว่าจะเป็น character หรือ string นะครับ คือชุดอักขระนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเน้นนิดนึงว่าตัวที่สามารถชุดอักขระหรือตัวอักษรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย มันก็คือ0ถึง9แล้วก็ A ถึง F เท่านั้นนะเนี่ย0ถึง9 A ถึง F เท่านั้น มันถึงจะแปลงให้เป็นเลขฐาน 16 ได้ ถ้านอกเหนือกว่านี้มันก็ไม่สามารถที่จะแปลงได้นะครับ ส่วน D D ก็คือ head device number storing ที่เก็บค่า hexadecimal code ที่ทำการ convert ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน D N คืออะไร N ก็คือ number of ASCII code ที่มีหน่วยเป็นไบต์นะครับ ก็หมายความว่าตรงนี้นะครับ ตรง ASCII เนี่ย เวลาเราต้องการกี่อักขระกี่ตัวนั่นเอง เราใส่เข้าไปตรง n นะครับ สามารถเซตได้ตั้งแต่ 1 จนถึง 256 ค่านะครับ โอเคนะ สมมุติว่าผมต้องการสักแปลงสัก 3 ตัวอักขระเนี่ย ผมก็ใช้ K3 เนี่ยแปลงสักอีก4อักขระก็ใช้ K4 อะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้เป็นเลข K เลขฐาน 10เนี่ย เราใช้เป็นเลขฐาน 16 ได้ไม่ได้ครับ ก็ H3 H4 เนี่ยใช้ได้เหมือนกันมีค่าเท่ากันนะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู applicable device กัน S เนี่ยก็สามารถใช้ได้เป็น KNX KNY KNM KNS นะครับ timer counter data register นะครับ แล้วก็ตัวค่าคงที่ที่เป็นเลขฐาน 10 กับฐาน 16 นะครับ ตัว D ก็จะใช้เป็น KNY KNM KNS timer counter data register แล้วก็ตัวนี้จะมี index register ด้วยนะครับ ส่วน N เนี่ยแน่นอนว่าจะอยู่ในรูปของ data register แล้วก็เลขที่เป็นเลขค่าคงที่ที่เป็นเลขฐาน 10 กับฐาน 16 นะครับ ที่สามารถที่จะใส่ค่ามันลงไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตารางมันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือตารางแปลงเลขฐาน 10 เป็นฐาน 16 จากฐาน 16 เป็น ASCII นะครับ หลักการถ้าเราไม่อยากดู ในตารางนะครับ เราก็ สามารถจะแปลง ASCII จริงๆ ตรงนี้คือ ASCII หมดเลยนะเนี่ย ตรงนี้คือ ASCII ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเนี่ย ASCII หมดเลยเนี่ยตัวอักขระอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็น ASCII หมดเลย แต่ว่าตัว ASCII นี้มันถูกระบุว่าเวลาที่เราจะแปลง ASCII เป็น HEX เนี่ยมันจะต้องแปลง ASCII ที่มันสามารถแปลงได้ก็คือ0ถึง9แล้วก็ A จนถึง F เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเลขที่อักขระที่นอกเหนือกว่าตารางที่ผมวงไว้เนี่ยคือมันจะไม่ทำการแปลงให้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ HEX นั่นเองมันถึงแปลงให้ไม่ได้นะครับ โอเค หลักการก็คือ ASCII แปลงไปเป็น HEX เพราะฉะนั้นเลขที่อยู่ในสี่เหลี่ยมแดงๆเนี่ยมันจะแปลงให้นะครับ โอเคครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น 16 บิตโหมดนะครับ โดยใช้ M8161 นะครับ ตรงนี้จะ M8161 จะเป็น off นะครับ มันถึงจะเป็น 16 บิตโหมดให้ 16 บิตโหมดก็คืออะไร 16 บิตโหมด สมมุติว่าเราใช้ D 200 ใน D 200 ก็จะมี 8 บิตบนนะครับ 8 บิตบนกับ 8 บิตล่างเนี่ยนี่ 8 บิตบนนะ low ก็คือ 8 บิตล่าง high ก็คือ 8 บิตบนนะครับ 8 บิตบน 8 บิตล่างนับยังไง นับอย่างนี้ครับ ก็คือ บิตที่ 0 จนถึงบิตที่อะไรครับ บิตที่ 7 เนี่ยอย่างเงี้ยเป็น 8 บิตล่างนะครับ 8 บิตบนก็คือบิตที่ 8 จนถึงบิตที่อะไรครับ 15อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า8 บิตบน อันนี้ 8 บิตล่างนะครับ โอเค ทีนี้ เวลาแปลงนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมกด x10 เพื่อให้มันทำการ convert hex นะครับที่ค่าที่อยู่ใน d 200 d 200จำนวนอะไรครับ 4 ตัวอักขระนะครับ ในกรณีนี้ใน d 200เนี่ยมันได้แค่2ตัวอักขระนะครับมันก็จะได้ 1 ตัว 2 ตัวนะครับ ถ้าเราต้องการ 4 ตัวมันจะกินพื้นที่ไปถึง d 201นะครับ มันจะกินพื้นที่ไปถึง d 201เนี่ย4ตัวเลยนะครับ 1 2 3 4 ตัวเลยนะครับ โอเค ทีนี้เอาไปเก็บไว้ใน D 100นะครับ D 100ก็ เวลาที่เก็บเป็นเลขฐาน 16 เนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นได้1 16 บิตเนี่ยจะได้ 4 ตัวอักษรพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่มันกินพื้นที่นะครับ 16 บิตเนี่ย มันก็จะกินแค่ D 200กับ D 201นะครับ ในกรณีที่เป็น 4 ตัวอักขระ โอเคนะ ทีนี้รหัสโค้ดนะครับที่เราเห็นนี่นะตามนี้เลยนะครับก็คือ 31 32 33 34 ก็จะเป็นเลข 4 เลข 3 เลข 2 เลข 1 ตามลำดับนะครับ ASCII จากตรงนี้คือ ASCII code นะ พอมาแปลงเป็น hex เนี่ยมันก็จะได้ตามนี้เลย1ถึง8นะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับผมเอาเป็น 16 บิตโหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรง D0 เนี่ยผมจะใส่ค่าเข้าไปนะครับจำนวน 4 อะไร 4 อักขระนะครับ 4 ตัวอักษรนะครับ โดยที่แบ่งออกเป็นชุดนี้ 1 ตัวอักษร ชุดนี้ 1 ตัวอักษร แล้วก็นี่ 1 ตัวอักษร 1 อักษร เป็น 4 อักษรพอดีเลยนะครับ ก็คือจะใช้ D0 กับ D1 นะครับ ผมเอาเป็น 3 ก็แล้วกันเนื้อ 33H 33H แล้วก็ 35H นะครับ แล้วก็ 36H กับ 34H เวลาที่มันแปลงเนี่ย มันจะแปลง 3533H นะครับ คือ D0 กับตัวที่เป็น 3436H คือ D1 เนี่ยครับ ถ้าผมกด X10 ปุ๊บ มันก็จะแปลงออกมานะครับ เป็นเลขฐาน 16 คือ hexadecimal นะครับ เวลาที่มันแปลงนะครับ มันจะเอาบิตที่ low มาก่อนเลยนะ low ของ D0 เนี่ยเอามาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ high ของ D0 ไว้นี้ แล้วก็ low ของ D1 เนี่ยไว้นี้ แล้วก็ low ของhigh ของ D1 มาไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้เป็น 4 ตัวอักษรพอดีเลย อันแรกคือ 33 นะครับ 33 ก็คือหมายเลข 3 มันก็จะเอา 3 มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 0011 นะครับ ตัวถัดไปก็จะเป็นเลข 5 มันก็เอาเลข5 move ไปตรงนี้นะครับ มันก็คือ 0101 นะครับ ตัวถัดไปก็คือเลข 6 นะ มันก็จะเอาเลข 6 มาวางนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นเลข 4 นะครับ ก็เอาเลข 4 มาวางตรงนี้ สิ่งที่มันได้ก็คือ 3564H นะครับ อันนี้ก็คือเวลาที่เราแปลงมาเป็นเลข hexadecimal แล้วมันจะได้ตามนี้นะ อันนี้คือ hexadecimal ส่วนชุดนี้ก็คือ ASCII code นั่นเองASCII code นะครับ สังเกตชุดนี้ก็คือหมายเลข อันนี้ก็คือ 3 นะ อันนี้ก็คือ 5 นะครับ อันนี้ก็คือ 6 อันนี้ก็คือ 4 นั่นเองนะครับ โอเค เพื่อให้เข้าใจเห็นภาพ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเข้าใจกันนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมต้องการ 4 อักขระนะครับ 4 ตัวอักษรนะครับ โดยอันดับแรกผมใช้เป็น H30 นะ H30 คือตัวนี้นะมันก็คือ 0 นั่นเอง ตัวถัดไปก็คือ H41 นะครับ 41 ก็คือ A นะ ตัวถัดไปครับมันก็ได้เป็น 41 30 H นี่คือ ASCII code นะ ตัวนี้คือ ASCII code นะครับ ASCII code นะครับ อันนี้ตัวถัดไปครับ 42 แล้วก็ 44 นะครับเวลาที่เราเขียนก็จะเป็น 40 44 42 อันนี้จะเป็น ASCII นะครับ ASCII code นะครับ พอเวลาผมกด X10 ปุ๊บ มันก็จะแปลงนะครับเวลามันแปลงเนี่ย มันก็จะเอาตรงนี้มาไว้นี่นะครับ41 มาไว้นี่ แล้วก็ 42 ไว้นี่ 44 มาไว้นี่นะครับ เริ่มจาก 30 ก่อน 30 คืออะไรครับ คือ 0 นั่นเองนะครับเวลาแปลงปุ๊บ มันก็จะแปลงเป็น 0 แล้วก็ 41 เป็น A นะครับ แล้วก็ 42 เป็น B นะครับ 44 เป็น D นะครับ ก็ดึงออกมาทำให้มันได้เป็น 0 A B D นะครับ อันนี้ก็คือเลข H นั่นเอง ก็คือเลขฐาน 16 นะครับ ก็จะกลายเป็น HEX นะครับ ให้เราเลย เพราะฉะนั้น ASCII นะครับ HEX นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ ถามว่าเอ๊ะเรามีโอกาสได้ใช้ไหมแบบลักษณะแบบนี้มีนะครับ ในกรณีที่ เราใช้ในการ ถ่ายโอนข้อมูลอะไรประมาณนี้ครับเราก็ต้องบางทีต้องแปลง ASCII มาเป็น HEX หรือเอา HEX มาแปลงเป็น ASCII ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ มันสามารถแปลงได้นะ เดี๋ยวมาทดสอบความเข้าใจอันที่ 2 กันดู สมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็น 3 อักขระนะครับ ผมไม่เอา 4 แล้ว แต่ว่าเวลาใส่ผมจะใส่ 4 อักขระ แต่ว่าผมต้องการจริงต้องการแค่ 3 นะครับ ตัวแรกผมเป็น 41H นะครับ ตัวที่ 2 เป็น 30 43H นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น 45H แล้วก็เป็น 44H นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบของ ASCII code ตัวแรกก็คือ 43 41H นะครับ อันนี้เป็น ASCII นะASCII นะครับ ASCII ตัว 44 45 ก็จะเป็น ASCII เหมือนกันนะครับ ASCII เหมือนกันนะครับ โอเคพอเวลาผมกด exit ปุ๊บ มันแปลงออกมาปุ๊บเนี่ย เนื่องจากเราเอา 3 ตัวอักขระนะครับ มันก็จะนับงี้ครับ K1 K2 K3 K4 K4 เนี่ยเราไม่ใช้นะ เพราะมันเป็นอักขระที่ 4 เราไม่ใช้ เราต้องการแค่ 3 อักขระ เวลาที่มัน move มา มันก็จะ move เนี่ยครับ ตัวที่ low order มาก่อนนะครับ แล้วก็ high order แล้วก็ low order นะครับมา มันก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับ 41 ออกมาก็คือ A นะครับ 43 ก็คือ C นะครับ 45 ก็คือ E นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนอะ ก็ได้แล้วประมาณนี้แล้วครับ ตัวถัดไปครับ เราดูนี้ ตัวถัดไปชุดนี้ถ้าผมใช้เป็น 8 บิตโหมดนะครับ 8 บิตโหมดนั่นก็หมายความว่าผมจะต้องทำให้ M8161 on นะครับ on ผมใช้ always on on ตลอดเวลานะครับ แล้วตรงนี้ผมจะใช้ เนื่องจากมันเป็น 8 บิตเนี่ย มันจะเป็น 8 บิตที่เป็น low order low order นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการ 4 ตัวอักษรนะครับ 4 อักขระเนี่ย 4 ตัวอักษรตัวนี้นะครับ มันจะต้องกินพื้นที่ตั้งแต่ D แหละครับ D0 D1 D2 D3 นะครับ สมมุติว่าผมต้องการสัก 6 อักขระเนี่ย มันเวลาที่เราเริ่มจาก D0 เนี่ย D0 D1 D2 นะครับ D3 D4 D5 มันจะกิน 6 พื้นที่เนี่ย เห็นไหมครับ 6 พื้นที่อย่างเงี้ย มันก็จะกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า 1 ตัวของมันมันจะเอาแค่ low order นะครับ high order มันไม่เอา นะครับ มันก็จะเอา low order เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะผมตัวอย่างนี้ผมใช้ 4 ก็จะกินตั้งแต่ D0 จนถึง D3 นะครับ ตัวแรกผมให้เป็น 0 ก็คือ 30H นะครับ ตัวถัดไปผมต้องการ A ก็คือ 41H นะครับ ผมต้องการ B ก็คือ 42H ผมต้องการ C ก็คือ 43H นะครับ เวลาผมกด exit ปุ๊บ มันก็จะทำการเอา A นะครับ เอา 0 A B C เนี่ยครับ มาใส่เข้าตามตาราง ที่อยู่ใน D10 เลยนะครับ ได้ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยง่ายนะครับ ไม่ยาก อันนี้เพื่อไม่ให้เราหลงนะ ตรงนี้คือ ASCII นะครับ ตรงนี้คือ ASCII อันนี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ยมันคือ HEX นะครับ HEX อันนี้คือ HEX นะครับ อันนี้คือ ASCII นะครับASCII เวลาที่เราดูปุ๊บเนี่ยชุดที่เป็น ASCII เนี่ยมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ โทษทีชุดที่เป็น HEX นะครับ มันจะโผล่ตรงนี้ ASCII อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมเลย ผมต้องการ 4 อักขระเริ่มจาก D0 ก็ D0 จนถึง D แล้วครับ D3 นะครับ แล้วเก็บไปใน D10 ก็จะได้เป็น K1 K2 K3 K4 พอดีเลยนะครับอ่ะตัวแรกผมเป็น F นะครับ F ก็คือ 46 นะ C ก็คือ 43 B ก็คือ 42 แล้วก็ D ก็คือ 44 นะครับ เวลาที่ผมกด X10 ปุ๊บ มันก็จะทำการแปลงมาให้เลยก็คือ F C B แล้วก็ D นะครับ แปลงมาให้เราตามนี้เลยนะครับ มันก็จะดึงมาแต่ละตัวเลยเนี่ย ดึงตัวแรกมานะครับ F C B D มาให้เราเลยตามนี้เลยนะครับนะ ก็ดูแล้วไม่ยากนะครับ ทั้ง8 บิตโหมดไม่ยากแต่มันกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบความเข้าใจอันที่ 2 กันดู อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นถ้าผมใช้ 3 ล่ะ เออ3มันจะทำได้ไหมนะครับ ตัวแรกเป็น F เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่ 2 เป็น C ตัวที่ 3 เป็น B ตัวที่ 4 เป็น D คำถามของผมก็คือเวลาผมกด X10 แล้วนะครับ พอเวลามันแปลงมาเป็นตัว hex เนี่ยครับ มันจะได้เลขอะไร มันจะได้เลขอะไรนะครับ 3 ตัวอักษรนะ 3 ตัวอักษร มันจะได้เป็นเลขอะไรนะครับ ใส่เข้าไปใน D10 เนี่ย ให้เราลองทำกันดูนะครับ ลองแคปไปดู ผมจะนับ1ถึง5นะ 1 2 3 4 5แคปแล้วลองไปทำดูนะครับ โอเค เดี๋ยว เราจะไปทดลองนะครับ โดยใช้โปรแกรมตัว GXWorks 2 กันดูว่า มันทำงานได้ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรม GXWorks 2 กันนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม GXWorks 2 ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ผมก็พิมพ์ตามที่เราได้ทำกันเมื่อสักครู่นะครับ ผมใช้เป็น M0 ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะมาปรับโหมดนะโหมด 16 บิต กับโหมด 8 บิตนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า M8161 นะครับ มัน off ก็คือ 16 บิต แต่ถ้ามัน on ก็คือ 8 บิตโหมดนั่นเองนะครับ ในกรณีถ้าผมกด M1 นะครับ ผมก็จะทำการ convert นะครับ ASCII ไปเป็น hexadecimal แสดงว่า D0 ผมจะต้องเป็น ASCII นะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามา simulation กันดูนะครับ อันดับแรกผมไป compile กันก่อนนะครับ แล้วก็ simulation นะครับ อันนี้เราสามารถ simulation ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีตัว PLC จริง ๆ นะครับ ก็สามารถ simulation ได้นะครับ ท่านก็ทำตามพร้อมผมไปเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะเริ่มจากตัว 16 bit mode ก่อนนะ16 bit mode ก็คือตัวนี้จะ off ซึ่งมัน off อยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปใส่ค่าตรง D0 นะครับ ผมจะไปใส่ค่า D0 ผมใส่เป็น HEX ก็แล้วกันนะครับ เป็น HEX ก็คือเป็น ASCII code นะครับ เอาเป็นเลข 6 นะ 36 แล้วก็ 34 ชุด D0 เนี่ยจะเป็น 36 34 นะครับ กดเซตเข้าไปนะครับ ส่วนชุด D1 นะครับ D1 เนี่ยผมให้เป็น 41 กับ 42 ก็แล้วกันนะครับ41 42 เนี่ยตัวนี้ก็คือ A กับ B นั่นเองนะครับ เป็น HEX นะ HEX นะครับ A กับ B นะครับ เซตค่าเข้าไป ปึ้ง โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอเซตค่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการดูนะครับ monitoring นะครับ ผมใช้ D0 เห็นไหมครับ ออกมาเป็นเลขนี้แล้วนะ ซึ่งถ้าเราต้องการดูนะครับ ดูเป็นเลขฐาน 16 หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาเป็น 36 34 41 42 ตามที่เรากดไว้เลยนะครับ แต่ D10 เนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรายังไม่กด M1 นะครับ D10 ก็ยังไม่เปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวเรามากด M1 กันดูนะครับ ผมกด Shift Enter M1 เห็นไหมครับ D10 เปลี่ยนไปแล้ว ตรงนี้ก็จะออกมาแล้ว ออกมาเป็น 46BA นะครับ 46BA เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 4 นะ เอา 4 มาไว้ก่อน แล้วก็เอา 6 นะครับ แล้วก็ B มาไว้ แล้วก็ A มาไว้ มันก็จะกลายเป็น 46BA นะครับ อันนี้ก็คือตัวเนี้ยคือเลข hexadecimal code นะ ส่วน 2 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ASCII code นั่นเองนะครับ โอเค หลักการมีแค่นี้เองนะครับ มีแค่นี้เอง สามารถทำอันอื่นได้ไหมได้นะ สมมุติว่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วกัน อันนี้ปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นตัว D0 ของผมเนี่ย ผมเปลี่ยนเป็น 41 41 42 ก็คือ A กับ B นะครับ แล้วก็ D1 ของผมให้เป็น 43 44 แล้วกันA B C D เลยนะครับ ให้เห็นนะครับ โอเคนะ ตรงนี้เราก็ยังเป็น 46BA อยู่นะ ถ้าเกิดว่าผมกด M1 ปึ้ง มันก็จะกลายเป็นอะไรครับB เห็นไหมเป็น B เป็น A เป็น C เป็น D ให้เราแล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เราตามนี้เลยนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็กรณีที่เป็น 16 bit mode นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนในกรณีนี้ผมจะเปลี่ยนให้เป็น 8 bit mode นะครับ ผมก็กดให้ M0 ทำงานค้าง คราวนี้เป็น 8 bit mode นะครับ 8 bit mode นะเอาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ จากตรงนี้มันเป็น BADC อยู่นะ ถ้าเกิดผม on ปุ๊บนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปรับโหมดใหม่ดีกว่า เพื่อเห็นภาพนะ D 0ของผมให้เป็นC 41 42 นะครับ แล้วก็ D 1ก็ ไม่ได้สิ D 0ของผมเนี่ย โทษทีนะ D 0ของผมเนี่ย จะต้องเป็นแค่ 1 1 เดียว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราใช้ 8 บิตโหมดนะ ถึงเราใช้เป็น 2 บิตโหมดเนี่ย ตัว 41 ก็จะไม่เห็นนะ อันนี้ผมใช้เป็น 41 ก็แล้วกันนะครับ D เป็น 41 นะครับ D 1 D 1ก็เป็น 42 42 นะครับD 2ของผมก็เป็น 43 43 นะครับ แล้วก็เซตนะครับ แล้วก็ D 3ของผมเป็น 44 นะครับ ปึ๊บ โอเค นะครับ เนี่ย ก็จะเป็น 41 42 43 44 อันนี้คือ ASCII code นะครับ ASCII code ของผม เพราะว่ามันเอาทีละ 8 บิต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  เป็น low order นะครับ เวลาเอามาใส่ไว้ใน D10 มันจะเป็นยังไงกดจึ๊บ ใส่ไว้ใน D10 ปุ๊บ มันก็จะออกมาเป็น A B C D เลยเห็นไหมครับ ตามนี้เลยเนี่ย A B C D นะครับ อันนี้คือ ASCII code นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ hexadecimal code นั่นเอง หลักการก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือ ความแตกต่างระหว่าง 8 บิตโหมดกับ 16 บิตโหมดก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าท่านคงสามารถนำไปใช้ประโยชน์กับงานของท่านได้นะครับ แล้วก็ ลองทำความเข้าใจดูเนื่องจากมันสามารถ simulation ได้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ